สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้าน วังแซ่เนาะครับเนาะ มื้อนี้เก็บเอาบรรยากาศ ตอนเช้าๆครับ พี่น้องเพิ่นลงแขกดำนาครับ ตอนนี้ก็กำลังดกกาเนาะครับเนาะ คนก็ เกือบร้อยนี่แหละครับ หรือประมาณร้อยหนึ่งนี่นะครับ มื้อนี้บ่าวโตงมาเอาบรรยากาศ ดกกาตอนเช้าให้พี่น้องได้รับชมครับ นี่ครับ พี่น้องเพิ่นซอยกันครับ หลายคน
ลงมาที่ละลงมาที่ละ
<laughs> ดกกาแล้วก็จะ ไปดำเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศพี่น้องเป็นซอยกันครับ
ลงมาลงมาห่วย
ผู้มัดก็มัดเนาะครับเนาะนี่ อันนี้มัด
ก็เมื่อว่าซั่น
อืม นะครับ
หยังล่ะคือไปเอาเดลงแคมก้นเพิ่นเถอะ
พี่น้องหลาย คนนะครับเนาะ ครับ อันดับแรกก็ ดกกาก่อนนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศดกกาครับ ผู้มัดก็มัด นี่ครับ มัดกา ดกง่ายอยู่บ่กา นี่ครับบรรยากาศครับ นี่ครับดกกะซอยกันก่อนเนาะครับเนาะจังจะ ไปดำ
เฮ้ยเขาต้องเป็นผีงานนี่
อืม ใต้วันน้าซุ่มตัวนี้
เอาบ้านเฮาบ่นี่อ่ะเฮายิ้ม
โอ้คือเป็นตะถอนยากแต่กะ บ่ คนเมืองหลายเด้คนเมืองหลายแสนเลยตัวนี้ หลายคลิปเลย
เอาบักหามคนเห็นเพิ่นยังเอาไปหอดอัน
นี่ครับ
เขาไปผุน
มันมาอีหยังมัน
งานเนาะ
เขาไปตลาด
นี่ครับ
ลงให้แม่นี่เด้ออย่าไป
ครับครับครับ
มาได้นี่นะขาหนึ่งทั้งทั้งเท เทไก่กันนะ
น่าจะไกลหนึ่งมันนี่ครับ หาอะไร คนลอยหนึ่งเนาะอันลอย หน้าหาอะไรครับคนเกือบลอยหนึ่งนี่แหละครับ เดี๋ยวเบิ่ง น่าจะไกลครับ
หน้าที่ไรนี่ล่ะค่ะ
ที่หาที่หาอะไรนะครับ นี่ครับ
มาหน้าส้มมาหน้าส้ม
กล้าตารุมมาถิ่มทั้งหุ่นนี่เด้อ
ดกง่ายอยู่บ่พ่อใหญ่
โอ้ยง่ายง่ายง่าย
ดกง่าย
มาผู้ใดอยากลองเบิ่งการนะครับ
บ้านนี่มันพยายสายไหม
อืม นี่ครับบรรยากาศดกกานะครับถอนง่ายอยู่บ่ครับ
ง่ายค่ะ
ผู้ถอนกระถอนนะครับ ผู้มัดกระมัดครับ ย่าอยู่บ้านใดนี่โอ้
อย่างนี้คือ
มันยังคือไม่ใหญ่แล้วก็ขยันเนาะ
ไปสั่งแล้วไม่ได้กิน อยู่หน้าเราก็มีได้อยู่หมองหาพระเจ้า
อ๋อครับ
เสียใจถึงเพื่อน
นี่หน่อย เจ๊ เขากล้องเขากล้อง
โอ้ยเอาใบมีดแผลดินไปกันยังเหงือซับกันอยู่ปอกปอกอยู่
ไปครับเสียผ้าไปเบิ่งมัดกะ เจ้าเขาเจ้าเขา
ฮะ
นี่นี่ครับ
เอาเนี่ยอยู่ได้
สอนง่ายว่าย
ง่ายง่าย ลูกหลายหลายหลาย
นี่ครับกล้าไปจะสอนง่ายอยู่ครับสาวเอาสาวเอา นี่นะครับวิธีดกกาเตกาครับเบิ่งโหลดพี่น้อง
เตะแห้งเมื่อไหร่ที่ถืองู
นี่นะครับ ผู้มัดกับมัดเนาะครับเนาะ
มัดกับมัด กลัวเมื่อก็เอาเมื่อมาท่าน ตายสูงเลยเนี่ยมึงเอาแต่แถไปแต่น้ำก้นเพิ่นได้
ไม่ใหญ่อยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่นนโดนี่
ดอนโดเนาะครับเนาะ
โดนโลซิตี้มาท่าน